มาแต่ไสมอด
โอ้ยมาแต่ตลาด
ฟ้าวอยู่บ่มาให้แม่ถามจักคราวแหน่
แม่นหยังล่ะแม่
อันนี้แม่ Facebook เลี้ยวนี่นะ
โอ้แล้วมันเป็นหยังบัดนี้แม่
แม่โพสต์ไปแล้วบ่ค่อยมีคนมากดไลค์กดคอมเมนต์เลยแหม
บ่
แม่ก็ว่าแม่ถ่ายลงซุมื้ออยู่เด้ล่ะเป็นหยังยอดวิวมันคือน้อยแท้วะ AI จังได๋มาขี้ร้ายแท้
กะซั่นเอาจั่งซี้ไปข้อยถามเจ้าดูแม่
ถามอีหยังล่ะมอด
เจ้าว่า AI มันเป็นผู้จั่งใดเอา
เออมันเป็นผู้ใดล่ะเหรอ มันสิมีจักคนเหรอ กูจักพ้อมันเด้พวกห่านี่มันลืมกูแหม บ่แม่นมันเลือกจำแต่ผู้โปรไฟล์ดีๆหน้าตางามๆบ่เหรอสังเกตเบิ่งผู้ใดโปรไฟล์งามๆขาวๆนมใหญ่ๆนั่นยอดวิวบักหลายหนึ่งแต่นั่งทอดไข่ซื่อๆก็มีคนเบิ่งเป็นล้านคือจั่งกูนี่สิแล้วละ
แม่นอยู่ดอกคันข้อยเป็น AI ข้อยก็สิจำเจ้ายากอยู่อันโปรไฟล์ก็หัวหยองๆซะล่ะขนาดใช้แอปล่ะเดะนี่ กล้องก็มัวมัวบ่ฮู้จักเซ็ตหน้ากล้องแหน่ ข้อยว่า AI มันสิลืมเจ้าหั่นล่ะยายเผลอๆข้อยว่ามันบ่ลืมดอกมันบ่สนใจเจ้าหั่นนา สู้ๆยายเฮ็ดไปเรื่อยๆโลดจักหน่อยมันก็จำเจ้าได้ดอกข้อยไปก่อนเด้อบาดนี้
เอ้าบักห่านี่แหมเอิ้นมันมาบอกให้กูตัวนี่ กล้องกูคือเซ็ตอยู่นะใส่เบิ่งดู